โยกนะฮะสลับลายเครื่องบินเท่านั้นเองนะครับ จากฝั่งนู้นลงมากลายเป็นฝั่งนี้ขึ้นไปแทน
โอ้แต่ว่ายังวงเนี่ยไปคล้ายๆเดิมอยู่นะเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
อ๋อเอาละฮะก็ต้องลุ้นดูเหมือนกันนะครับเพราะว่าในเกมที่แล้วเนี่ยออกมาคล้ายๆแบบนี้แล้วเป็น Magic Esport นั่นเองนะครับผม
อุ้ยแล้วมีอะไรให้ดูหรือเปล่าครับตรงนี้ครับผมนี่ฮะวันนนออเรนบูอีสปอร์ตครับผม ลงมาก่อนนะฮะรอบนี้ไม่มีใครต่อยกันตายใช่ไหมฮะ
ยังไม่มีครับผมดูเหมือนว่า2เกมที่ผ่านมาเนี่ยจะกระจายตัวแล้วก็คุยกันไปที่เรียบร้อยแล้วว่าใครเอาบ้านไหนลงอะไรยังไงอย่าให้โดนตัดกันตั้งแต่ต้นเกมเลย
โอเค เรียกว่าตกลงเรื่องโฉนดที่ดินกันได้เรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าตกลงไม่ได้เนี่ยมีปัญหาทุกทีนะฮะต้นเกม
ครับผม ด้วยนะฮะออกมา airdrop เพราะค่อนข้างที่จะอันตรายมาแล้วตัดมาที่เทสิกับเมอร์ลินมอร์ด้านหน้านี่คือ
อันนี้
MSC ธีรทรแล้วดูคนสุดท้ายยังไง รู้ไว้เห็นว่าคันสุดท้ายมาสตาร์ทรถสู้เลยนะฮะเทสิครับ
อุ้ยขับยังกระดูดนะเท็กซิก
ยังไง
เหมือนดูดฮะโยชิบุรีรถเหมือนดูดฮะดูดเท็กซิกเข้าไปครับผม แล้วดูดเข้าไปแต่ว่าถวยๆครับรอรับอยู่ด้านหน้าแล้วเป็นเอทีเบสตรงนี้กดมาก่อนเลดดอทจะล่วงไหมหมดแม็กมาแล้วบัตโถก็ตัดแล้วเรียบร้อยฮะน็อก2หรือเปล่าส่วนเอทีเบสแล้วก็ดีเคโดนซ้ำตายไปครับแล้วก็ตายคู่ครับเป็น2คิวของเบอร์ลินบอลครับเป็นบัตโถมาแก้แค้นทีมเก่าไป
นี่ไง โอ้โดนดักฆ่านะฮะแบบนี้ MSC ธีรทรครับผมประเด็นและเหลือกันแค่2คนกับโยชิมุมบุรีครับโรซิเตตมาแล้วตัดมาที่แมคเคนซี่ครับคิวคอนเฟิร์มฟ็อกครับ
เอาแล้วไงหน้าจีเลยตอนนี้นะฮะไม่ใช่ FC ผมเนี่ยโหวต FC ด้วยฮะรอบนี้ครับผมแล้วเดียวดีก้าครับผมก็เปิดนี่ฮะเล่นใหญ่ใส่เฉากัวไปฮะแล้วก็เฉากัวตายแล้วครับผม
โอ้ย เฉากล้วยนะฮะเฉากล้วย
ต้องออกสำเนียงจริงๆหน่อยนะฮะเฉากัว
กันอยู่นะฮะสำหรับ Daytrade Gaming ครับในรอบนี้ โอ้โหแล้วตามหลังใครไม่ตามครับผมตามสีน้ำเงินตรงนี้เข้มๆเลยนะฮะสำหรับบุรีรัมย์มาแต่ว่าโนด้า
โอเคนะอย่างนี้ชัดเจนสีมันชัดเจนและชัดมาเหมือนกันแต่ว่าโนด้ายิงไปชัดๆแต่ว่าไม่โดนครับเลดดอทของโนด้าโนด้าบอกไม่เป็นไรคันหลังยังมีตรงนี้แก้ตัวได้อีกหนึ่งแม็กและหนูลินก็ไม่โดนแต่สุดท้ายเป็นเอเคที่ต้องสับขึ้นมาเป็นคูณ6แล้วก็เคาะต่อเนื่องไปตรงนี้จะหมดแม็กอยู่แล้วครับสำหรับโนด้ายังไม่ได้แล้วเทคซิกก็ไปซ้ำเคซีเขามาคืนเหมือนกันครับเบอร์ริมอร์ได้คิวจาก QC Fox มา
โอ้โหแล้วดูฮะยังไงครับพยายามจะออกมาดักเลยนะฮะแต่ว่าเดเทตรงนี้3คนเนี่ยหลุดมาแล้วผ่านบ้านของทางฝั่งบุรีรัมย์มาเป็นที่เรียบร้อยมาแล้วดูฮะนูรินครับไปต่อแล้วเคซีฮามาสยังน็อกอยู่เทสิกพยายามจะมาซ้ำนะฮะเก็บเป็นแต้มคิวแล้วดูระเบิดย้อยๆมาจังหวะนี้ระเบิด
โอ้ย
โอ้โหแต่ว่ามันเลยออกหลังไปนิดหนึ่งครับ
แม่หยอดอย่างนี้นะฮะว่าบิวแล้วเกินก็คิซิมาสพยายามจะออกล้อขวาไปสโมกและสโมกก็กำลังจะหมดเวลาอยู่เต็มทีครับจิโกโยก็ยิงช่วยมาจากด้านหลังเทคซิกโดนเคาะมาแล้วแมคเคนซี่ครับไปนี่ฮะน็อกตัวด้านซ้ายได้ครับถวยๆโดนตัดมาตรงนี้บรินมอร์ครับมีสิทธิ์ที่จะโดนดักเก็บหรือเปล่าครับจากคิวคอนเฟิร์มฟ็อก
โอ้โหแล้ววงอัปเดตมาต่อครับผมดูนะฮะสำหรับในเฟสที่2บีบเข้าไปทางด้านขวามือไปที่ Purple Mood กับ Lucid Dream ครับแต่ประเด็นคือ
ใช่ครับ
เริ่มจะเคลื่อนตัวมาแล้วนะฮะแบบนี้จะมีการรวบเกิดขึ้นหรือเปล่าครับสำหรับเมอร์ลินมอร์เสีย
โอ้ย
เสียเปรียบเลยนะฮะตอนนี้แล้วดูฮะ2คนต้องลงเนินต่ำแล้วไปเลย
โอ้ โหขับซะเสียวเมื่อกี้ฮะผมนี่แนะนำให้ดึงเบรกมือนะครับผมเมื่อกี้นึกว่าน่าจะถลายลงน้ำไปแล้วถวยๆก็เรียบร้อยฮะเป็นคิวแมคเคนซี่นั่นเองนะฮะ
โอ้โหแล้วดูทางมันเปิดนะถึงแม้ว่าจะเป็นสะพานแต่ทางมันยังเปิดแล้วมีล้อสะบัดมาแต่ว่าจิโกโย่ครับกระสุนหมดแหมไม่ทันแล้วนะฮะเขาเอาตัวรอดไปได้ครับสำหรับเมอร์ลินมอร์
เอ้ยมาดีฮะ
ปล่อยตัวเองกลับมารวมกับเพื่อนก่อนนะเนี่ยบอสซิการ็อกกี้จิมาตามมาที่บานาน่าวันแมนน็อกออสแมนตัสมาแล้วก็โดนระเบิดของโอลิปัสซ้ำออกจากเกมไปชุดเดียวเลยครับ 3K เมทัลลิกครับ
โอ้เต็มข้อแบบนี้นะฮะเพื่อที่จะปิดคิวเลยครับให้กับ FW ไปครับค่อนข้างที่จะเน้นชัวร์พอผ่านลูซิดดีมท่านผู้ชมมาแล้วด้านขวาครับอย่าง AA ที่ไปอ้อมขึ้นมาแบบนี้จะเหงาเหมือนกันแล้วมีเปิดยิงน็อกใส่โลซีเตดครับสำหรับดักแมนบนบ้านพร้อมด้วยการซ้ำตรงนี้จากระเบิดแต่โอ้โหมันลอดออกใต้ตะแกรงฮะรั้วด้านข้างไปนั่นเองครับตรงแมนชั่น
โอ้โหระเบิดปลาค่อนข้างยากนะฮะสำหรับเหลี่ยมนี้ครับดักแมนนะฮะและเหลือแค่คนเดียวแล้วครับสำหรับโยชิมิมบุรีครับ
โอ้แล้วถ้าเจอตรงนี้เนี่ยแล้วเก็บ2นะของ MSC จะเป็นจุดสำคัญของ MSC เหมือนกันนั่นเองฮะที่จะขึ้นทะยานอันดับกันไปต่อนะฮะ
โอ้โหแล้ว timing พอดีนะดักแมนมองขวาเมื่อสักครู่นี้ครับโยชิมิมบุรีรีบตัดสินใจออกมาชุบโรสเตดก่อน
ใช่ครับผมอู้แล้ว QC อ่ะ QC Fox กับค่อยๆขับฉีกซ้ายมา ฉีกซ้ายมาครับแล้วหลุมตรงนี้มริมออย่างที่บอกฮะไม่มีคนเท่ากับปลอดภัยไม่มีคนเท่ากับปลอดภัยแล้วก็ขับเลยมีใครเช็คหลุมนี้ไหมมีใครเช็คหลุมนี้ไหมยกเว้นนีโอติก้าครับที่หันมาคนเดียวแล้วรอบประตูโดนยิงออกไปนัดเดียวเท่านั้นเคซีโอมาโดนรับมาอีกหนึ่งแม็กแบริลของเท็กซิกแต่ก็ยังไม่เป็นไรแล้วคือเหมือนจะไปต่อเลย3คนที่แม็กซี่ หลังๆเอาไว้คนเดียวแล้วหันมาเคาะใส่ครับยูนิก้าตรงนี้ไปน็อกใส่จอบแจ๊บมาแล้วจอบแจ๊บก็น็อกใส่เคซีฮอมาเช่นกันจูดิโอโดนยิงมาจากโรเซเจอาร์แล้วเป็นเอเบเฮดเก็บเอเดซี2คนไปแล้วดูฮารุซิดีเปิดไฟอยู่กับทางฝั่งของ QC Fox เหมือนกันครับผม
โอ้เหลือแมคเคซี่แค่คนเดียวแล้วนะฮะตอนนี้สำหรับ QC Fox ครับดูเพื่อน2คนจะเข้าไปชาร์จบนบ้าน high ground มาแล้วไปหมดเลยแล้วมิรานอสโดนซ้ำมาจากเกณฑ์มานิโอติก้าครับไหลตายไปแต้มให้กับ General Gaming ครับ
โอ้โหยังขับมาดีๆอยู่เลยนะเมื่อกี้ครับเนียนๆตาครับพอไหลเข้าไปแป๊บเดียวครับไม่เกิน10วินาทีโดนซัดล่วงหมดเลยครับตอนนี้ครับแล้วสกีตรงนี้ชุดเดียวใส่หัวแอนโทนีลอยกลางอากาศเช่นกันครับและ20แล้วตรงนี้ถอยมาเติมก่อนครับสกี
โอ้ย โอ้โหเมื่อกี้นี้เขาน่าจะยิงก่อนด้วยนะฮะสำหรับคนที่โดนน็อกไปนะเมื่อสักครู่นี้แล้วคนนักซี่โดนซ้ำมาจากเกมโดยปู่ชิวครับ
ครับผมเอาแล้วไปเก็บคิวของบุรีรัมย์มาด้วยนั่นเองฮะสำหรับเดเทแล้วแดคแครี่ตรงนี้ก็ต่อเนื่องซ้ำแอนโทนีไปแล้วแล้วสคีตหลบอยู่หลังบ้านมีเจอร์เกมมิ่งระเบิดมาช่วยเติมให้ในบ้านแล้วบุรีมอขับมาทิมบ้านเดียวกันเลยหรือเปล่าตรงนี้กำลังโอ้โหกำลังหวดไฟกันอยู่เลยครับสำหรับออริบุกับลูซิทีม
3ทีมนะฮะตรงนี้ครับบนบ้าน high ground มาแต่ว่าเมอรินมอร์ดูเหมือนจะจอดไกลๆครับแบบนี้ยังเหลือกันแค่2มาแล้วมีระเบิดยัดกันไปมาแล้วสุดท้ายไปแอตแทกออราวที่ไปเก็บวูตี้แอมไดฟ์มาและลูซิดรีมก็ปิดออเรนบูฟเหมือนกันครับ
อ้าว โอ้โหรวดเดียวหาย2ครับ 3K 15 ออริบูฟ14ครับผมตรงนี้นะฮะเป็นโลซิดดีมนั่นเองครับที่เก็บไปได้นะครับแล้วตรงนี้โนด้ายังไงแหงมระเบิดออกมาแล้วก็ปางัดออกไปทางด้านซ้ายแล้วฉีกโดนโอ้โหตรงนี้แต่เป็นอิมูมา มาจากไหนไม่รู้กระสุนตรงนี้ใส่หัวแฟนเข้าไปแล้วเจมก็โดนน็อกมาจากซิซี่ครับแล้วซิซี่ก็เก็บเจมหรือเปล่ามันโทเทคนิคตรงนี้น็อกมา2น็อกจากบีเฟทีมแล้วมีมอจบ13ไปแล้วจากุล็อกก็โดนน็อกมาจากจาขอบแล้วเซวีสปอร์ตจบ12ครับมีบานาน่าวันของเอเบีมาช่วยเอไว้และจาขอบโดนคิวจากเจเยอร์มาลอสตอปไปยิงน็อกใส่บริก้าครับ
โอ้โหหมดเลยนะฮะแบบนี้ครับแล้วดูฮะคนแท็กซี่ที่เสียไปตอนนี้ยังไม่มีคิวนะฮะสำหรับบุรีรัมย์ครับแต่ประเด็นคือได้เปรียบเพราะว่ามันมีโนด้ามาแล้วโนด้าปาระเบิดไฟไปเก็บแฟดมาครับแต่ว่าไกลๆโนด้าขวาบนมีคนอยู่แต่ว่ามีเบรกชะงักตัวเองไว้ก่อน
โอ้แล้วจะเดินเนี่ยฉี่ขึ้นมาครับเหนือนิดนึงครับตรงนี้สำหรับพื้นที่หน้าผาของโนด้าแล้วเหมือนจะเจอจุดปะทะกับหนูรินแล้วหนูรินก็ยิงฉี่กันออกมาคนละหนึ่งชุดใหญ่ๆแล้วเป็นก๊อตแมวที่สวนมาช่วยครับแม่ด้านหลังตัวเอลอาร์คอใส่หัวหนูรินไปแล้วโนด้าก็ยังรอดอยู่สโมกปิดซ้ายมาและปูชิวจะออกมาซ้ำยิงตัวหลังแต่ว่าโดนเคาะสแปมมาเรื่อยๆก็ยากแล้วสถานการณ์ที่ปูชิวเหลือ6เท่านั้นครับผมเลือด
โอ้โหแล้วเดเทดดูครับปูชิวคนเดียวครับแต่ประเด็นคือเห็นซ้ายแต่ไม่เห็นขวาไม่รู้นะฮะว่าเขาเคลื่อนตัวกันมาแล้วปูชิวแบบนี้ยังไง
โอ้โดนโอบ
โดนดักมาแล้วไม่กล้าออกแล้วมีโดค้ำหลังอยู่ครับสำหรับโนด้าครับและเก็บปูชิวไปเดเทดเกมมิ่งจบอันดับที่ 11 ครับ
โอ้นี่มันแผนสังหารหมู่ชัดๆครับผมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะแล้วปิดด้านล่างตรงนี้ให้กับตัวเองนะครับพร้อมกับมีพื้นที่เหลือๆครับที่จะย้อนกลับไปเล่นครับด้านล่างทางด้านซ้ายด้วยครับแล้วมาไปต่อที่มี SW ด้านหน้าครับทางด้านขวาปล่อยให้เขาเล่นกันไป
ใช่ครับแต่ว่าประเด็นคือด้านบนนะสำหรับสอสมพงษ์มาและโนด้ายังไม่จบนะครับไปน็อกใส่โอลิมปัส FW มาต่อเนื่องไปเลยครับสำหรับบุรีรัมย์ครับ
เปิดมูยังไงฮะเข้ามาโล่งๆก็จริงครับยังวนๆฮะหาจุดที่แน่ชัดไม่ได้ครับตอนนี้ครับผมถึงแม้ว่าข้างในตรงนั้นนะจะมีหลุมมีร่องอยู่นะฮะแต่ก็มีโอกาสที่โดนเดินมาเห็นเหมือนกันแล้วบุรีรัมย์ย้อนครับย้อนกลับมาเคลียร์ FW ฮะท่านผู้ชม
โอ้โหเพลงจะได้ขวามานะฮะสำหรับก๊อตแมวปูสโมกปิดซ้ายครับแล้วดูฮะก๊อตแมวเดินยัดมาเข้าใส่แบบนี้ลงหลุมก่อนนะฮะลงหลุมเดิมนะสำหรับ FW ครับ
โอ้แล้วคะแนน real time ตอนนี้เอเมจิกยังอยู่ที่1อ่ะ28 MH 22อ่ะเบอร์โม21ครับตามมากันติดๆครับผมสำหรับ1 2 3ฮะ
โอ้โหแล้วดูฮะสำหรับก๊อตแมวครับมีสโมกปิดไว้ก่อนนะฮะตรงนี้ต้องเล่นคนเดียวมาและเนสครับขับรถไปชนเพื่อนอีกแล้วนายทรอสครับผมสำหรับบีเฟนทีมเวิร์ก
เอ้า โอ้ เอาละฮะแบบนี้ฮะจัดจ้านครับผมสำหรับบีเฟนแต่เขามาดีนะที่เขาเก็บไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับรอบนี้ฮะสำหรับบีเฟนแล้วเสียน็อกแบบนี้คะแนนนี่ดูฮะตีคู่มาบุรีรัมย์เลยฮะแต้มเดียวเท่านั้นครับ18กับ19
มี แล้วดูฮะอีกแค่2ทีมมีสิทธิ์ติด top 8ด้วยนะสำหรับบีเฟรนมาแล้วขึ้น high ground มาเมื่อสักครู่นี้ขึ้นสูงมาไม่ได้ครับแล้วไปสกีตครับเป็นน็อกใส่เนสมา
โอ้โหแล้วเนี่ยเครื่องกำลังร้อนครับผมสกีดนะฮะบอกว่ามาเลยฮะตรงนี้ใครก็ได้ครับผมแล้วอโลฮาโดนยิงมาจากเจอร์รออโลฮาขับรถชนใส่เจอร์รอเกมมิ่งแล้วนายโทษโดนระเบิดแดแคลรี่ครับเบเกซี่ไปยิงน็อกใส่เนสหรือเปล่าแบบนี้ออกจากซ้ำตายแล้วขออภัยครับผมเบเกซี่เก็บคิวไปได้ครับผม
และเหลือคนเดียวนะฮะสำหรับแฟกมาแต่ว่าสกีไม่ได้มองขวาเลยสกีไม่ได้มองขวาเลยขึ้นมาเจอหลุมด้านหน้าตรงนี้ยังไม่มีใครเพราะเมื่อกี้แม่เนินขวาเล็กๆตรงนี้นะสำหรับแฟกครับบีเฟรนทีเวิร์กคนเดียวครับ
โอ้แล้วสกีดยังไม่แน่ใจฮะเหมือนจะเช็คหลังหินนี้ก่อนหรือเปล่านะครับแล้วนายโทสก็ตายไปหนึ่งครับเป็นคิวจากไดแคลรี่มาแล้วแฟกยังไงหย่อนตรงนี้ออกไปครับแล้วเป็นฝั่งของดิวซอฟครับไปยิงใส่อโลฮามาแล้วสวนตรงนี้ดาแครี่หนึ่งเดียวแล้วครับผมกับบีเฟนแล้วไปต่อเคกระสุน
ใช่ครับ โอ้ย
โอ้โหสัมผัสที่ 5 ตรงนี้ครับมาช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ครับลูกศิษย์ทีมโจดับ 9 ไปก่อนนั่นเองครับผม
โอ้โหเมื่อกี้นี่คือป๊อปแฟตนี่เต็มหน้าสคีตเลยนะฮะแต่ประเด็นคือตอนนี้มีคนจ่อหลังมาแล้วดูดักแมนครับ
โอ้กระสุนของตองเคเมื่อกี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นกระสุนที่ดีฮะครับผมช่วยให้มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่สบายใจไปนะฮะถ้าไม่ได้เขานี่แย่เลยฮะ
ครับผม <laughs> ก็คือแบบว่าเคลียร์ขาดกันไปเลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้แต่ประเด็นคือมันมีบ้านที่ออกมาอยู่ด้านนอกเนี่ยแล้วอยู่กัน3คนมาแต่ว่าดักแมนคนเดียวแบบนี้เพื่อนถ้ายิงช่วยดักแมนไม่ได้แล้วเขารู้นะครับแบบนี้ว่ามีคนอยู่ในบ้านมาแล้วเอ้าเนเน่ครับเป็นน้องใส่ฮอนโบย่ามาแล้วริวโซเปิดประตูเข้าไปดักแมนอยู่คนเดียวนะฮะดักแมน
ครับผม เฮ้ย โอ้แล้วเขาเอาเนี่ยทำไปเล่นไปครับดักแมนหมุนไม่พักตรงนี้ยังไงดักแมนอยู่รอบนอกครับผมไม่ได้อยู่ในตัวบ้านแล้วดักแมนครับมีหย่อนของหลอกไปก่อนหนึ่งที่แล้วด้านซ้ายครับพีออกมาเล่นคนเดียวดักแมนฮะต้องยื้อให้เพื่อนช่วยกลับมาในบ้านกันก่อนแต่ระเบิดครับมันเติมมาอีกหนึ่งลูกตรงนี้ดักแมนก่อความตายจัดๆมันไม่น็อกได้ยังไงแล้วเลลิต้องโผล่ออกมาเพื่อจะฉีกยิงใส่ดักแมนแล้วก็ซ้ำตายไปก่อนครับตัวแรกของ MITH
โอ้โหแล้วโดนเข้ามาแบบนี้นะฮะสำหรับดักแมนครับเพื่อนช่วยไม่ได้แล้วมีระเบิดยัดมาโดนไป40
โอ้
damage ครับสำหรับลิลิก
แม่แต่ดักแมนเมื่อกี้ไม่ฉี่ครับก็เหมือนเพื่อนน่าจะ report ครับว่าด้านหลังก็เดินอ้อมมาแล้วแล้วดักแมนแกเลือดปิ่มเหลือเกินครับเลลิกแกก็กล้าที่จะออกมาใส่เลยฮะแล้วแบบนี้ก็3คนต้องตั้งการรับแล้วครับผมอย่าตกนะตรงนี้สำหรับเก่า MTS แล้วจูริโอยังไงฮะตัดคืนมาเลลิกฮะน็อกเหมือนกันครับผมด้านหลังฮะ
ดูว่าจูริโอครับยังล็อกให้กับเพื่อนมามีระเบิดไปยัดตัวหลังมาแต่ว่าริวซบนะฮะตอนนี้ครับ ไปชุบเพื่อนก่อนแล้วมี smoke หลอกมาอยู่ด้านนอกมาแล้วเนเน่ไม่ไหวแล้วฮะแบบนี้ต้องลงไปเสริมกับเพื่อนก่อนครับ
โอ้แล้วเหมือนแมคเคนซี่ฮะกำลังจะค่อยๆขยับมาหาคราวครับจากด้านบนออกขวามาตรงแทนแมนชั่นตรงนี้ฮะเหมือนจะยิงฮะการปะทะของเอเบเทสกับสอสมพงษ์นั่นเองครับ
ดูเอ็กคูรูเซียครับพยายามจะวางเป้าทางด้านขวามือนะครับปลาย smoke มาแต่ว่า smoke มันหนาเหลือเกินทางด้านซ้ายมือและเอ็กคูรูเซียเขาวิ่งมาแล้วแล้วเขาวิ่งมาแล้วแล้วฮอนโบย่าโดนน็อกไปเอ็กคูรูเซียยังคงรอมาอยู่แล้วฮอนโบย่าโดนซ้ำมาจากเกมไปจูริโอไปโดนน็อกมาแล้วเอ็ดดี้ไปน็อกใส่จัสโมเมนต์มาแล้วเอ็กคูรูเซียยิงเข้าไป้แต่ว่าเขาไม่น็อกแล้วเขาขึ้นไปด้านบนเลยครับ
เฮ้ย โอ ประเด็นคือเปิดจุดครับตรงนี้ MDH นะฮะเอ็กซ์ครูเซียพลาดเหมือนกันครับโอ้โหแล้วปล่อยวิ่งไปคือ smoke ครับมันไม่เห็นจริงๆครับแล้ว2คนในบ้านก็ตายหมดแล้วเอ็กซ์ครูเซียก็โดนเก็บตัวท้ายเป็น DNA ของสอสมพงษ์อีสปอร์ต
โอ
5 kill ไปแล้วก็ตอนนี้เก็บ
้
MITH ออกหมดทีมครับ
เดินได้ตั้งแต่นอกบ้านยันเข้าบ้านไล่ดักแมนเก็บ3อีกนะสำหรับสอสมพงษ์ครับ
โอ้ด้วยตำแหน่งด้วยนะตัวแรกครับที่แยกออกไปแล้วก็การ crossfire เมื่อกี้ของ MITH ครับเหมือนจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผม
โอ้โหแล้วดูฮะสำหรับทางด้านของ Purple Mood นะฮะตอนนี้ยังไงครับมาได้หลุมที่ต้องบอกเลยว่าเป็นหลุมเทพอยู่พอสมควรเหมือนกันในใจกลางวงที่6ตอนนี้ครับสำหรับ Purple Mood ครับมีโอกาสแล้วฮะเพราะตอนนี้เนี่ยแต้มเขาจ่อๆที่จะขึ้นอันดับ1หัวตารางเหมือนกันครับ22คะแนนตอนนี้เพราะ MITH 23คะแนนจบออกไปแล้วครับ
ถูกต้องครับผมนี่ผมบอกเขาไว้รอบที่แล้วไงนะฮะเดี๋ยวดูเมจิกฮะจะพลาดหรือเปล่าครับเมจิกยังมาแบบว่าตึงกำลังได้ดีแล้วไปเคลียร์ตัวสุดท้ายอย่างแมคเคนซี่ของ QC Fox แถมเก็บโอมของสอสมพงษ์ไปด้วยอีก2 kill ให้กับทีมครับเมจิกโอ้เมจิกฮะอาจจะ on fire มาเหมือนกันแล้วมี replay ครับเนี่ยเดียวไทม์มา
โอ้โห
โอ้ ชนอย่างนี้นะฮะ
ขอกยิงก็ว่าอยู่เราเห็นเนี่ยว่าแล้วว่า General Gaming ไงโดนรถชนมานะฮะ
โอ้โหแรงอย่างกระตบหน้าฮะตรงนี้ครับผมและแจ็คกูรอมครับโดนคิวไปจากตองเคครับผมแล้วแอคทางราวฮะจบอันดับ
<laughs>
6 จากทางฝั่งบานาน่าวัน FW Sport นะฮะมาเก็บ AA คนสุดท้ายไปครับแล้วริวซอฟตรงนี้ก็เป็นเกียร์ตองเคอีกครั้งหนึ่งโอ้ดูฮะเมจิสปอร์ตครับผมเอาจัดๆครับผม
กลับมาแล้วนะสำหรับเมจิกมาแล้วดูวาลักครับไปน็อกใส่ก๊อตแมวมาแล้วโนด้าคนสุดท้ายยืนวัดกับไกลๆกันอยู่แล้วโนด้าไปน็อกใส่วาลักมาได้แต่ประเด็นคือวงมันอยู่ที่เอ็ดดี้ครับซึ่งโดนน็อกอยู่
เอาละฮะมีแรกฮะเปิดศึกระยะไกลกันไปครับผมบอกเลยว่าใครดีใครได้ฮะตรงนี้ถ้าเป็นศึกระยะไกลแล้วเมจิกทำได้แล้วพวกเขาทำได้ครับผมเมจิกสปอร์ตจะเป็นอีกหนึ่งเกมหรือเปล่าตอนนี้ยังอยู่ครบ4และตอนนี้ฮะโฟกัสของทางฝั่งเบอร์มูดยังไม่มีทิศทางว่าจะหามาครับเพราะว่าเมื่อกี้ฮะเขาอยู่คนละฝั่งกันเลยแล้วเบอร์มูดตอนนี้ต้องเดินกลับมาเคลียร์หลังก่อนเพราะรู้ว่ามี FW อยู่ด้านหลังแล้วเป็นการโดนสวนน็อกจากโรเซก้าคนเดียว2น็อกจัดโมเมนต์กับลอสซานตอสไปแล้วบีมูมาครับมายิงช่วยอยู่แต่ว่าเป็นบิลีฟคนเดียวครับที่โดนเก็บไปก่อนครับ
นะฮะล็อกกี้จิมกับบอสเซนครับจากด้านซ้ายมือแล้วมากันแบบนี้แล้วบอสเซนต้องตัดให้ได้แล้วบอสเซนตัดไม่ได้มาแล้วแบบนี้ล็อกกี้จิมน็อกมาได้แค่หนึ่งมาแล้วมอเตอร์ซิก้าไป trade น็อกมาเป็นน็อกใส่ล็อกกี้จิมครับ
โอ้แล้วเขาฮึดนะตรงนี้เขาสู้นะฮะและกลายเป็นบอมมูดท่านเหมือนจะเสียเปรียบกว่ามีโอกาสจะโดนเก็บหมดทีมแต่ระเบิดครับเพื่อจะเช็คตัวด้านซ้ายแล้วตัวนี้เลยออกไปไม่โดนครับจะซ้ำน็อกแล้วเขามีพีไฟสโมกมาระวังโดนและระเบิดตรงนี้ของบอสเซนครับเกือบจะไม่รอดเอาแล้วถ้าเขาหาเจอแล้วก็เดบิวมีโอกาสเก็บเปอร์มูดไปก่อนนะครับ โอ้ทั้งที่เดินกลับมารับเขาได้แท้ตอนนี้แล้วเรียบร้อยจะต่อตายอีกหนึ่งเหลือคนเดียวแล้วครับเปอร์มูดอีสปอร์ต
โอ้โหแล้วดูว่ามันเป็นเนินต่ำพอดีนะฮะตรงในหลุมบอสเซนที่อยู่และบอสเซนไม่ไหวครับตัดสินใจขึ้นมาจังหวะนี้แล้วบอสเซนไปน็อกใส่บอสเซก้าได้1คนแต่ประเด็นคือเขายังเหลืออีก2ที่อยู่ด้านหลังครับสำหรับบอสเซนแล้วมีระเบิดมาแต่ว่าบอสเซนยังได้อยู่แล้วปาเลยหลังไปหมดเลยแล้วไปยิงศพด้านขวามือที่ไม่ใช่บอสเซนมาครับอิมูมาวาลักไปเก็บริวซุปมา
ใช่ครับ โอ้โหมาไม่พักตรงนี้ครับบอสเซนยังแข็งอยู่บอสเซนยังแข็งอยู่แล้วแข็งไม่พอตรงนี้สำหรับบอสเซนครับผมได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นแล้วบอสชีมายิงบอสเซก้าด้านหลังตัดไปแล้วเป็นเมจิกตรงนี้ผมบอกเลยว่าเก็บเรียบครับผมด้านหน้าใครไม่รู้แต่เมจิกขอไว้หมดแล้วนะตรงนี้พื้นที่ของพวกเขาครับผมเมจิกอีสปอร์ต
โอ้โห แล้ว10 kill เข้ามาแบบนี้ท่านผู้ชมครับแล้วประเด็นคนสุดท้ายอยู่นอกวงมาแบบนี้จะเกมไวและสุดท้ายเป็นเมจิกอีสปอร์ตที่เป็น double แชมป์ไปนั่นเองครับผม
โอ้และนี่คือการแข่งขันในวันแรกนะฮะในเกมที่ 3 ครับกรุ๊ป AB ฮะเมจิกมาแล้วครับทีมแรกครับในการแข่งขันของรายการนี้ double แชมป์ไปก่อนครับ
โอ้โหมาแบบสุดๆเหมือนกันนะฮะสำหรับเมจิกอีสปอร์ตนั่นเองนะครับนำทัพมาโดยตองเคเลย โอ้โหเมื่อสักครู่นี้น่าจะบวกอีกสัก1หรือ2นะฮะสำหรับทางฝั่งของเมจิกอีสปอร์ตนั่นเองครับ
ถูกต้องครับผมเมื่อกี้น่าจะ 50 ครับผมสำหรับคะแนนนะมายิงบวกกันแบบว่าหึมหำหึมหำในช่วงท้ายเลยครับเมื่อกี้ด้านหน้าเนี่ยใครก็ได้นะครับจะใกล้จะไกลก็เมจิกแกกวาดเรียบหมดเลย
แต่ประเด็นคือด้วยความที่ fight มันเพิ่งจะจบด้วยนะฮะของ FW เมื่อสักครู่นี้กว่าจะเคลียร์พวกมูเสร็จปุ๊บเลือดเหลือนิดเดียวด้วยและเป็นตัวสุดท้ายด้วยสำหรับ FW มาและประเด็นคือสอสมพงษ์1คนเขาไปโดนน็อกอยู่และอีกคนนึงมันอยู่ด้านนอกของวงมาแบบว่ากลายเป็นว่า ทุกอย่างเข้ากับเมจิกหมดเลย
ครับผมโอ้ต้องเรียกว่าเมื่อกี้ไม่ไหวจริงๆนะกับการเจอรับมือกับทีมของเมจิกนะเมื่อกี้คือวัดคมได้เลยนะฮะไกลๆนะเมื่อกี้คือเข้มมาก
ครับ ครับ โอ้โห
โอ้ยิงแบบยิงไม่เลี้ยงอะผมบอกเลยตรงนี้
เราอาจจะไม่เห็นเขาในช่วงของกลางไฟ
นะฮะ